สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมก็ยืนอยู่บนทางเดินริมคลองโอ่งอ่างในช่วงเฟสที่1เฟสที่1ก็จะเริ่มจากด้านขวาของผม ไปทางด้านสะพานโอสถานนท์นะครับ ก็จะใกล้กับ สะพานพระปกเกล้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งทิศใต้จนไปถึงด้านซ้าย สะพานดำรงสถิตที่อยู่ด้านหน้าของผมถนนเจริญกรุง การก่อสร้างเสร็จแล้วและเปิดให้บริการ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตคลองโอ่งอ่างในช่วงเฟสที่2นะครับ ช่วงจากสะพานดำรงสถิตต่อไปยังสะพานสมมติอมรมาก ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ขยายทางเดินจุดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ด้านซ้ายก็เป็นการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้านทิศใต้นะครับการก่อสร้างจุดทางเข้าออกสถานีสามยอดด้านขวาก็จะเป็นแยกสามยอดก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับสถานีสามยอดต่อไปก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงบริเวณแยกสามยอด การเดินทางก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพาน ดำรงสถิตนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งทิศเหนือที่มีงานก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ ช่วงสะพานดำรงสถิตไปถึงสะพานระพีพัฒนภาคที่อยู่ด้านหน้านะครับช่วงนี้งานก่อสร้างถ้าได้ดูก็เสร็จแล้วนะ โครงการปรับปรุงคลองโอ่งอ่าง ในช่วงเฟสที่2นะครับตั้งแต่สะพานดำรงสถิตไปจนถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศความยาวคลองประมาณ 1,100 กับอีก 20 เมตร ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ล่าสุดนะครับ การสร้างเขื่อนขณะนี้ก็ได้แล้วเสร็จอยู่ระหว่างการเก็บรายละเอียดงานอีกเล็กน้อยอย่างเช่นแก้ไขขอบพื้นทางเดินริมเขื่อนราวกันตกคลิปนี้จะพาชมในช่วงเฟสที่2ช่วงจากสะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุงไปทางด้านทิศเหนือนะครับยาวไปถึงสะพานสมมติอมรมาศถนนบำรุงเมือง ตรงนี้เป็นการเก็บรายละเอียดทางเดินด้านขอบริมคลอง เมื่อการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างแล้วเสร็จ ก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ จากคลองโอ่งอ่างนะครับ ต่อเนื่องไปถึงคลองบางลำพูก็จะสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนริมคลอง ตลอดจนเชื่อมต่อการเดินทางและแหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นพิพิธบางลำพู และก็สวนสันติชัยปราการได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพานระพีพัฒนภาค งานก่อสร้างในช่วงนี้เท่าที่มองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังเหลือพื้นทางเดินนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะ ต้องมีการปรับพื้นนะครับ ตอนนี้เห็นจะมีต้นหญ้าเล็กๆอยู่นะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ช่วงสะพานดำรงสถิต ไปจนถึงสะพานระพีพัฒนภาคด้านฝั่งทิศเหนือ ตรงนี้ไม่มีทางลงริมน้ำนะครับ ก็คือเป็นทางเดินอย่างเดียวนะ และมีราวกันตกกั้นตลอด ส่วนทางลงนะครับสำหรับมีกิจกรรมทางน้ำ หรือว่า ลอยกระทงได้ มีเรือพายได้เนี่ย จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่มีพื้นที่นะครับ เป็นท่าน้ำ ก็คือจุดที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานระพีพัฒนภาคในด้านฝั่งทิศเหนือ ทางเดินก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก จุดนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วง สะพานระพีพัฒนภาคไปถึงสะพานสมมุติอมรมาก ก็ยังมีงานที่เก็บรายละเอียดอีกไม่มากนะครับ งานก่อสร้างทางเดินตอนนี้เสร็จทั้งสองฝั่งแล้ว ฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็น ท่าน้ำนะครับ ที่สำหรับทำกิจกรรม มีทางขึ้นลงสองฝั่ง ท่าน้ำก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เวลามีงานลอยกระทงหรือว่ามีงานที่มีการพายเรือโดยมากกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็จะจัดนำเรือคายักนะครับเรือพายต่างๆเนี่ย มาให้บริการฟรี ก็จะต้องทยอยกันจัดคิวกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจเกิดอุบัติเหตุนะครับตกน้ำได้นะ เพราะว่าท่าน้ำนี่ก็มีขนาดไม่ใหญ่มาก ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานสมมติอมรมากใกล้ๆกับแยกสำราญราษฎร์ด้านขวาก็จะเป็นบ้านเก่ามากเลย ผมถามผู้ที่อาศัยอยู่นะครับก็บอกหลังคาเนี่ยก็รั่วแล้วนะ สำหรับอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ดูสภาพไม่ค่อยทรุดโทรมเท่าไหร่นะบริเวณนี้ ก็คงจะต้องมีการปรับปรุงนะครับสำหรับอาคารที่ดูเก่าและโทรม ก็ต้องมีการปรับปรุงตัวอาคารแล้วก็ทาสีใหม่ ผมไม่เห็น เป็นเหมือนจะเป็น รั้วบ้านนะครับหรือว่ากำแพงบ้าน ซึ่งเป็น กำแพงที่เก่ามากนะ น่าจะไม่ใช่บ้านหลังนี้นะครับเป็นกำแพงเก่า ที่เหลือซากให้เห็น รั้วแผ่นนี้นะครับจริงๆก็ยาวมาถึงริมคลองเลยนะ ก็โดนรื้อออกไปบางส่วน เนื่องจากว่ารถแบ็คโฮนะครับเข้าไม่ได้ รื้อบางส่วนออกไปบ้างแต่ก็ยังมีซากให้เห็น ด้านขวาเป็นแยกสำราญราษฎร์นะครับ หรือ คนเก่าๆก็จะเรียกว่าแยกประตูผี ตรงนี้ก็จะมี ร้านอาหารต่างๆนะครับ โดยเฉพาะที่ทั่วไปรู้จักกันดีก็คือผัดไทยนะ ผัดไทยประตูผีนะครับ ก็คือแถวๆนี้แหละ ด้านซ้ายวิ่งตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปเจอคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ แถวๆตลาดโบเบ้ ด้านนี้เป็นด้านฝั่งทิศเหนือนะครับด้านหน้าของผมก็จะเป็นบริเวณแยกคลองมหานาคสะพานผ่านฟ้าลีลาศต่อไปก็จะเป็นคลองบางลำพู ส่วนคลองโอ่งอ่างนะครับ ก็ไปสิ้นสุดบริเวณช่วงแยกคลองมหานาค แล้วก็สะพานผ่านฟ้าลีลาศ ตรงนี้ก็มีการทำทางเดินไปอีกนิดนึง นำมาฝากกันนะครับ การอัปเดต คลองโอ่งอ่างในเฟสที่2 ช่วงสะพานดำรงสถิตถึงสะพานสมมติอมรมาก คาดว่านะครับคงจะเสร็จในปี 2567 นะ ก็เลื่อนมาเรื่อยนะครับ จากปี 2566 คงจะจบในปีนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ